แม่งบอกให้กูตัดคลิปให้ แต่แม่งไม่ให้ intro กูมา เอา intro ช่องกูไปแทนแล้วกัน <laughs> ฮ่า
เอาละนะ ไม่ต้องงงว่าผมเป็นใคร ผมคือสัตว์เทพ ไก่สี่ปีกจากตำนานกรีด ซึ่งวันนี้ผมจะมารับหน้าที่แทนโฟม ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ที วี วันนี้เราก็อยู่ในแบบหาปุ่มมานะ นี่แหละ ช่างแม่งเถอะ น่ารำคาญ Fall feet to button ภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะ อันนี้ชื่อคนสร้าง โอเคเลเวลหนึ่ง หาตรงแถวน้ำก่อน ไม่มี รังผึ้งไม่มี ใช่ไหม หาได้บ้านสิ น่าเป็นปุ่มหรอก จริงเฉย ฮึบฮึบ ตรงนั้นแหละวะ ไม่มี ตรงนี้ไม่มี อืม แถวนี้ ก็ไม่มี โอเค เลเวลสาม เป็นด่านป่า เออ กูรู้แล้ว ไม่ต้องเด้งเพิ่ม รังผึ้งเยอะจังเลยวะ เออ หายังไม่เจอเลย บางทีมันก็ง่ายเกินไปนะ ด่านที่เลเวลสี่ เฮ้ย ไทยบล็อกนี้มันสว่างสว่าง What the fuck อ๋อ จำได้แล้ว เวลาเราตี redstone มันจะสว่างด้วย นี่ จุดไฟ ฮึบฮึบ ตรงนี้มีไหม ไม่มี ใช่ไหม อยู่ไหนวะ ไม่มี ลงลาวาแล้วและนี่คือคนตาบอด ลงลาวาหรือเปล่า อืม ตรงดินก็นี้ก็ไม่ใช่ ลาวาก็ อืม อืม เป็นไก่แล้วตาถั่วจริงแล้วเนี่ย ตรงนี้น่าจะมีอะไรไม่ลงไปดีกว่า สำรวจแถวๆบ้าน ตรงนี้ มีไหมมีไหมเอ่ยมีไหม ไม่มี ไม่มีสินะ ปอกปอก ไม่มีปอกปอก ปอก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  ปอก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  ไม่เห็นเลยปอกปอก ไม่เห็นก็เฮียแล้วปอกปอกปอก อู้ด่านเมืองปอกปอก เขาย่อแบบมาได้สวยมากเลยปอก อืมปอกปอก ปอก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  ปอกปอก ทางนี้จะไม่มีเสียนะปอกปอก อืมตรงนี้มีอะไรแปลกๆนะปอกปอก มีรถแปลกทำเองแล้วปอกปอก ปอกปอก อืมปอกปอกปรุงยาปอกปอก ปอกปอกปอก ตรงนี้มีให้ขึ้นใช่ไหมปอกปอก อืม อืมชึบ โอเค โอ้เขาให้เรากระโดดกระโดดบน สามบล็อกปอกปอก อืมปอกปอก ฮึบฮึบฮือ โคตรเทพเรา ตรงนี้ไปไม่ได้ปอกปอก พลังสัตว์เทพนานทุบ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  พลังสัตว์เทพใช้อะไรไม่ได้ ตรงนี้ปอกปอก ไม่ได้ไม่เนี่ยปอกปอก ปอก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  ไม่มีนะปอกปอก ปอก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  ตรงนี้ไม่ได้กระโดดนะปอกปอก ไม่มีหรอกปอกปอก ปอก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  ไม่มีกองไม่ได้ปอกปอก ไม่มี อยู่ในหน้าปอกปอก นี่ก็ไม่มีหรอกปอกปอก ปอกปอกปอก นี้ไม่มีปอกปอก อยู่ไหนนะปอกปอก อุ้ยปอกปอก เจ็บ เฮ้ย ไก่สี่ปีกนะ ปีก ปีกคู่แรกบินไม่ได้ปีกคู่สองบินได้ ฮึบ ไหนนะปอกปอก ของก็ไม่มี ไปอยู่ไหนได้วะ ปอกปอก จากที่ดูมาไม่มีปุ่มนะ ไม่น่าวางปุ่มทอง ผมขอทำการเสกแล้วกันนะ T I V E S P but บัตทอมพียังไงแล้ว เจ้านายตอนเราค้นหาแบบนี้อยู่นะ แล้วรถบรรทุกมึงจะผ่านทำไมเนี่ย บัตทอน E O Stone Button S Button โอเคได้มาแล้ว สว่างลบทำไมสบาม บอกแหลกวะ โอเคมาด่านที่เจ็ดกันเลย ด่านที่เจ็ด อืมบอกบอก เมื่อกี้โดดคราวนี้มันวิโร เมื่อพลังสัตว์เทพทำงาน ทำงานอะไรตอนนี้วะ ไม่มีหรอกปอกปอก ปอกปอกปอก ปอกปอก ปอก ปอกปอกปอก ไม่เนียนไม่เนียน เรามีตาเทพอยู่ ปอกปอก ปอกปอกปอก ปอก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  ปอก อู้ปอกอืมปอกปอก อืม โอ้ปอก ให้เหยียบใช่ไหมเนี่ยตัว เหยียบก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยนี่ปอกปอก ฮะ ปุ่มอยู่ไหนปอก ฮะ ปอกปอกปอก ปุ่มอยู่ไหนปอกปอก ปุ่มอยู่ ปอกปอก ปอกปอกปอก ที่สุดท้ายแล้ว เอาละ มาหาปุ่มกันเลย บอกบอก อืม บอกบอก ไม่เห็นมีอะไรเลยปอกปอก อยู่ในหน้าปอกปอก ถึงเวลาใช้ สมองไก่เทพ สามร้อยคิว อย่า อ่าคิดไม่ออกปอก อืม บ้านนี้อะไรมีไหมปอกปอก ชูเกอร์บ็อก ชูเกอร์บ็อก ไม่มีอะไรนี่นะ ถ้าเราปีนไปจะปาตัวยังไง ในเมื่อเสานี้ก็ปีนไม่ได้ อืมคำใบ้หน่อยดิ อ่ะ เออ คนสร้างแมปกวนตีนกู เอาเลยนะ สำหรับแบบนี้ ก็ได้ทำการจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับด่านสุดท้ายคนสร้างกวนตีนกู เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด sub สู่ หนึ่งพัน subscriber แล้วก็อย่าลืมฝากไปติดตามช่องของผมด้วย ลิงก์ช่องของผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้อะไรไม่รู้ อู้มาดูด่านเลยกา อืมด่านก็เล็กอยู่นะ เออว่าอยู่ทำไมไอ้แท่งบนบนนี้คืออะไรเป็นเลขด่านนี่เอง ยี่สิบด่าน แล้วนั่นไปที่เรานู้นใช่ไหม ตรงนี้อ่ะ อ๋อกลับมาที่เดิม โอเคสับแค่นี้ผมไปละ ป๊อกป๊อก